สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ มาอัปเดตนะครับ วันนี้เอาทรายมาลงหน้าประตูนะครับ มีไก่มาเล่นทรายแล้วนะครับ กำลังขึ้นหนุ่มนะครับ พวกนี้ไซส์ประมาณ สองหก สองเจ็ด นะครับ เหลืออีกประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ ที่จะแบ่งได้ ชอบเล่นทรายนะครับพวกนี้ ถ้าน้ำขังที่ไหนผมจะเอาทรายมาลงเลยนะครับ ให้มันเล่น แล้วก็ให้มันเกลี่ยไป แต่นี้ฝนตกน้ำมันขังนะครับ ผมเลยให้เด็กยกประตูขึ้น สูงจากถนนอีกประมาณสักสิบเซนนะครับ เดี๋ยวเอาทรายมาลงแล้วก็จะก่อด้านข้างซ้ายขวา ก่อด้านข้างให้ทรายไม่ไหลนะครับ แล้วก็ถ้าเศษปูนเหลือหน้างานก็จะเอามาลงนะครับ สวัสดีครับ แค่นี้ก่อนนะครับ